แล้วทีนี้ ฟุตบอลโลกที่จะถึงนะ ระบบ Security นะ ระบบ Security เป็นมาตรฐานหรือยัง ฮะ ตอนบ่ายนะตอนเที่ยงนะตอนนี้ 5:30 นะ 3 9 7 1 Honda Jazz 3 9 7 1 ป้ายทะเบียน Honda Jazz เธอทำอะไรอยู่ตอนเที่ยงก็ได้ ออกมาอธิบายว่าระบบ Security ใครที่ฝ่าฝืน กฎระเบียบ ของการ รักษาความปลอดภัย ของการแข่งขันฟุตบอลโลก นะ แม้กระทั่งเครื่องบินเช่าเหมาลำคนที่จะไปดูฟุตบอลโลก เราเอาเฉพาะประเทศอังกฤษ เช่าเหมาลำนะ แล้วทีนี้ มาถึง ไอตัวโฆษณา ขั้นฟุตบอลโลก ใคร ไม่ได้จ่าย นะ ตัวนี้ ไม่มีสิทธิ์ได้ดูนะครับเป็นการจ่ายล่วงหน้านะครับเพราะว่าพวกผมต้องเอาไปวัดค่าเฉลี่ย ว่าจะต้องไปจ่ายใครบ้าง นะ การทำงาน เกี่ยวกับ ดูดีๆนะ เกี่ยวกับการจัดฟุตบอลโลก คณะการทำงานมีทั้งหมด 30,000 นะ 30,000 ถึง 50,000 คน หัวหน้าใหญ่ จะอยู่ที่300 ถึง 500 คนก็คือ1ต่อนะ3 9 7 1 นะ ระบบ Security ต่อไป พิธีเปิด นะพิธีเปิด เราจะเปิดก่อนไหมตกลงกันดีๆนะ จะเปิดก่อนไหม ฮะ จะเปิดก่อนไหมไล่กันดูดีๆก่อนนะ ไล่กันดูดีๆก่อนเพราะว่าบางทีมันมีการฉุกละหุกนะ วันซ้อมใหญ่วันไหน ทุกคนไปหรือยัง ไม่ใช่ว่าจะมานิ่งนอนใจนะคนไทยนะ การที่ผมมอบตัวนี้มาให้คนไทย ก็เพื่อที่จะให้ ประเทศไทย ได้ ประกอบอาชีพที่สอเสือสุจริตนะ ระวังไว้ด้วยนะครับนะ แล้วทีนี้ ผมไปเจอเพื่อนเก่าผมสมัยเรียนอยู่ที่โรงเรียนประจักษ์ศิลปาคาร เคยคุยกันไว้ แล้วมีอะไรกัน3 ครั้ง เอามันเข้ามาเลย เพราะว่าผมจะให้ มัน ใส่กระโปรงเป็นข้าราชการ เป็นลายแบบนี้ตลอดห้ามเปลี่ยนเมื่อผมเจออยู่ที่ใดที่หนึ่งหรือสกลนคร ผมจะได้จำมันได้นะนี่เป็นเรื่องของศิษย์เก่าโรงเรียนประจักษ์ศิลปาคารนะ คุณประวี นามอาสา คนของสำนักพระราชวัง อยู่ที่สกลนครมีเยอะนะคุณ ประวีนามอาสา อย่าได้ข้ามเขตมานะ ส่วนนายโกมุตทีฆธนานนท์วันนี้เราขอดูบัตรคุณหน่อยนะนายโกมุตทีฆธนานนท์ นะเราจะได้ตัดอะไรบางอย่างออกนะ จำไว้นะลูกนะไอ้อ้วน พักเที่ยงก็ยังลูกนั่นแหละจำไว้นะ แล้วทีนี้ จอเล็กจอน้อยจอใหญ่ดูกี่คู่มีหมดนะ ต้องมีการทดสอบนะอินโฟเซตนะ ไม่ใช่ว่าจะมาทำสุ่ม4สุ่ม5นะ ไปไล่เก็บมาดีๆนะ เอาดีๆนะ แล้วทีนี้เรา ต้องได้รับเงินสดนะ เพราะว่า บางคนซื้อตั๋วโดยใช้เงินสดนะ แชมป์พีรพลเอาดีๆนะ ชาวจังหวัดสกลนครต้องได้รับเงินสด นะ ไล่ดูดีๆนะไล่เรียงดูดีๆนะ ลองถามกันก่อนว่า จะเปิดก่อนไหม ฮะ แล้วไปที่โอลิมปิก ผมอีกเหมือนเดิม ได้ทำกราฟิกขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะ แล้วทีนี้ ไปดูตอนที่ผมหัดทำโฆษณา เป็นประกันชีวิตไทยพาณิชย์หรืออะไรล่ะโอลี่ ไล่เรียงมาเรื่อยๆนะตอนนี้ผมเรียนจบมา ก็คือ ได้การอ่านภาษาอังกฤษมาปุ๊บผมเริ่มทำโฆษณาเข้าไปประกวดนะ ตามสื่อหน้าจอโทรทัศน์นะคุณประพจน์ช่างดีแล้วก็ยาติคุณด้วยนะประคองธนิกุลแล้วก็เครือญาติธนิกุลนะระวังปากไว้ด้วยนะไทยอุดรธานี สกลนครมันมีเยอะอยู่นะ อย่ามั่วนะ